หลังจากองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ขับเคลื่อนโครงการ 60 เรื่องราว 60 ความดี กับนมดีสังคมดี ถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มากว่า 2 เดือนแล้ว กับกิจกรรมการทำความดีช่วยเหลือสังคม ปลูกฝัง สนับสนุน และส่งเสริมให้ทุกคนทำความดี โดยเฉพาะกิจกรรม 6,000 เรื่องราวความดี ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมาร่วมเขียนเรื่องราวความดีได้ใน 2 รูปแบบ คือ การเขียนเล่าความดีที่ตนเองได้ทำมาแล้ว และการเขียนเล่าความดีที่คิดจะทำ ซึ่งขณะนี้มีผู้มาเขียนเล่าเรื่องราวความดีกันมากกว่า 5,000 เรื่องราวแล้ว และจากการตรวจสอบพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ทำความดีมากกว่าเพียงแค่การคิดที่จะทำความดี ส่วนกิจกรรมช่วยเหลือกลุ่มจิตอาสา องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย มุ่งหวังและตั้งเป้าหมายในการช่วยเหลือโครงการจิตอาสาทั้งหมด 60 โครงการ ครอบคลุม 6 ด้าน คือ การพัฒนาการศึกษา การช่วยเหลือทางด้านคุณภาพชีวิต การช่วยเหลือด้านสิ่งแวดล้อม การช่วยเหลือด้านพัฒนาสังคมและชุมชน การช่วยเหลือเด็กและเยาวชน การช่วยเหลือสัตว์ เช่น แมว สุนัข โดยโครงการจิตอาสาที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดี ถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งนี้มีทั้งหมด 60 โครงการ ซึ่งทุกโครงการก็ล้วนแต่เป็นโครงการที่พร้อมจะช่วยเหลือ แบ่งปัน ปลูกฝัง สนับสนุน และส่งเสริมให้เกิดการทำความดี ช่วยกันดูแลสังคมไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ชุมชน เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ ตลอดจนสัตว์เลี้ยง
ก็รู้สึกว่ามีความสุขนะคะ ได้ทำแบบอะไรดีๆ เพื่อสังคมเพื่อคนอื่นบ้างค่ะ นอกจากจะทำเพื่อตัวเองแล้วค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่แบบมีเวลาว่างมาทำประโยชน์ให้กับน้องๆที่โดนน้ำท่วมแล้วก็มาช่วยเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ประทับใจฮะคิดว่าโครงการนี้มันเป็นประโยชน์จริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆ แล้วเราไม่ได้ให้อะไรเขาเลยครับ เราแค่มารับอย่างเดียว
ซึ่งขณะนี้โครงการจิตอาสาทั้ง 60 โครงการ ก็ทยอยลงพื้นที่ไปสร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม เติมเต็มความอบอุ่นให้ผู้ที่ขาดแคลนกันแล้ว และไม่ว่ากลุ่มจิตอาสาจะเดินทางไปทำความดีช่วยเหลือสังคมณแห่งใด องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ก็พร้อมที่จะร่วมสนับสนุน เพราะเรามุ่งหวังที่จะเห็นสังคมไทยอุดมไปด้วยความดี เพียงเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจ และมุ่งมั่นที่จะทำความดี แม้เพียงคนละเล็กละน้อย ประเทศชาติของเราก็จะน่าอยู่ และงดงามไปด้วยความดี การร่วมช่วยเหลือกลุ่มจิตอาสา 60 โครงการทำความดีในครั้งนี้ คงเป็นอีกหนึ่งแรงพลังสำคัญ ในการสร้างสรรค์ความดีให้คงอยู่ในสังคมไทยตลอดไป